จุกา แมวบองโอนทุกครอบครัวนะครับ หรือว่าทุกคนทุกท่านนะครับนะก็สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ มาพบมาพ้อกันเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับแดงเพลินนะครับ ช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนวันนี้ก็ พาคนทุกคนมาแซ่บมาจวดนะครับนะก็พาทุกคนทุกท่านนะครับ มาแซ่บมาจวดนะครับนะวันนี้ก็มีเมนูเป็น เมนูปลาช่อนโบราณนะครับ ทุกคนหรือว่าปลาช่อนทรงเครื่องนะครับทุกคนนะเพราะว่าเอาปลาช่อนไปทอดก่อนนะครับทอดเสร็จแล้วเขาก็ทำเป็นเครื่องราดนะครับ เหมือนกับ สมุนไพรนะครับ มีตะไคร้มีต้นหอมมีหลายอย่างนะครับ ทุกคนนะใบชีผักชีนะครับ แล้วก็ ใส่พริกนะครับนะแล้วก็ทำแบบน้ำจิ้มราดนะครับ ทุกคนนะ คลุกเคล้าอร่อยดูท่าทางแล้วแบบ สุดยอดนะครับน่ากินน่าทานนะครับทุกคนนะทานคนเดียวนะครับแซ่บๆจดๆนะครับ คนเดียวเพราะว่าเขายังไม่ตื่นกัน <laughs> โอเคนะครับ ทุกคนนะก็ นอกจากปลาช่อนทรงเครื่องแล้วก็ยังมีเป็นเส้นขนมจีนนะครับทุกคนเนาะโอ้เขาบอกว่าคนอีสานนะกินข้าวเนี่ยเวลากินข้าวเนี่ย ขาดไม่ได้เลยก็คือเส้นขนมจีนเนาะ เส้นขนมจีนข้าวเหนียวนะอะไรพวกนี้นะครับนะก็เป็นของคู่กันนะครับนะก็มีผักเคียงด้วยนะครับทุกคนเป็นผักสลัดนะครับ แล้วก็โหระพาต้นชีนะแล้วก็ผักขา โอ้หลายอย่างเลยนะครับ ทุกคนนะทานคนเดียวจะหมดไหมเนี่ยถาดใหญ่มากเลยนะครับทุกคนมาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับท่านใดอยากทานข้าวกับผมก็เม้นมานะ นัดมาแซ่บมาจวด <laughs> มาที่บ้านก็ได้นะครับทุกคน <laughs> นะโอเคนะครับ ทุกคนก็ก่อนที่เราจะมาแซ่บมาจวดก็ถามข่าวทุกคนทุกท่านเนาะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะทุกคนนะส่วนผมก็สบายดีนะครับทุกคนนะ ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งนะครับทุกคน <laughs> โอเคนะครับทุกคนนะมาเด้อแซ่บๆจวดๆนะครับ เนื้อแบบน่าทานมากนะครับทุกคน เนี่ยเดี๋ยวตักให้ทุกคนดูนะครับทุกคน เนี่ยราดด้วยสมุนไพรนะครับทุกคนน้ำจิ้มสมุนไพรเนี่ยนี่ ใส่มะม่วงด้วยนะครับทุกคนลืมบอกไปนะครับ ว่าเขาใส่มะม่วงด้วยคล้ายๆกับยำมะม่วงนะ อร่อยมากครับทุกคนร้อนๆนะครับทำใหม่ๆ จวดๆนะครับอร่อยเลยนะครับทุกคน ใครที่ชอบทานแบบเผ็ดๆแซ่บๆจวดๆนะแบบนี้เลยนะครับทุกคนอร่อยนะครับ นอกจากเราราดแล้วเราก็ยังมีน้ำจิ้มด้วยนะครับตัวเนี่ย ถ้ามันเผ็ดไม่พอสะใจนะครับทุกคนก็เพิ่ม น้ำจิ้ม อร่อยมากครับทุกคน แก้มผักสดๆเนี่ยเว้ยแซ่บนะครับ โหระพา คนบ้านเราเขาก็อาจจะเรียกว่าปลาข้อเนาะ ปลาข้อโบราณ เนื้อแบบเด้งๆเลยนะครับทุกคน อร่อยมาก สุดยอดของจริงนะครับทุกคนอร่อยมากสุดยอด เลยจังหู้ครับทุกคน เติมหอมจีนหน่อย นี่ โอ้ปลาดุกโบราณเอ้ยปลาช่อนโบราณเอ้ยพูดผิดพูดถูก
อะไรเนี่ย อยากจะกินอะไรกันแน่แล้วก็
ปลาช่อนโบราณ
ไปนึกถึงอีกแล้ว โอ้
อร่อยเตย นะครับอร่อยมากนะครับทุกคน เพิ่มน้ำจิ้มหน่อยนะครับทุกคนมันไม่ค่อยเผ็ดนะครับทุกคนเอาแบบเผ็ดๆนะครับ อร่อยนะครับทุกคนเผ็ดเปรี้ยวหวาน สมุนไพรเต็มๆนะครับทุกคน ผักล้วนๆนี่ เดี๋ยวห่อเนี่ยทุกคนโบ๊ทนี่ โอ้ โอ้ ยกให ไม่ขึ้นเลย คำใหญ่ เนื้อเด้งๆเลยนะครับทุกคน โอ้อร่อยมากครับทุกคนก็ขอโทษขออภัยนะครับทุกคนหาน้ำดื่มอยู่นะครับทุกคน <laughs> ก็ได้เป็นนะครับสควิต เกมนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน จัดกันหน่อยนะครับทุกคนนะโอเค ซ่าสดชื่นนะครับทุกคนเอส ก็อาจจะไม่หมดนะครับ ทุกคนก็ขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่าปาล์มตัวใหญ่มากแล้วก็ทานคนเดียวด้วยนะครับทุกคนนะ ก็ขอโทษขออภัยนะครับนะวันนี้ก็อิ่มแล้วนะครับ ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ ขอบคุณครับผมวันนี้อิ่มแล้วก็คงต้องขอกล่าวคำว่า จุงกา สวัสดีครับ พบกันใน EP หน้าครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับไปแล้วครับ พบกันพรุ่งนี้เช่นเคยครับผม <laughs>